ห้ามกินเยลลี่มีพิษ
ห้ามกินเยลลี่มีพิษ
เขาชนะปิดตา
ต้องปิดตากันเหรอเลือกมา
เอออันนี้เด้ออันนี้อันนี้ก็เปิดตาดิ
อันนี้
อ่ะ
ตาย
เอ้ยจริงเหรอ
<laughs> ยังยังยัง
ว่าแต่จะชวนเขาเล่นเนี่ยล้างแล้วยังโต๊ะเนี่ยเมื่อวานเขาเพิ่งทำเสื้อเปียกไปเนี่ย
ช่างมันเถอะ
ฮะ
นี่นี่ขนหมาปะ
เฮ้ยแล้วคนในอังเปา
ต่อไหม
จริงๆเธอตายแต่ตอนแรกละ แต่เขาปล่อยให้ลอยนวลล้อเล่นล้อเล่น
กวนตีนขมับแม่ง
ถ้าเขาชนะเอาเธอได้เลย
เดล่าสองเซเว่นแบบยกแพ็ค
ยกแบกเลยเหรอขอเลยได้ปะ
อืม ยังยัง
กินรัวๆเลยไหม
โอ้ย
อืมอืม อืมอืม
เปรี้ยวใช่ไหม
อืมอืมอืม
อืมเว้ยเว้ย
ไม่มีใครตายก่อนวะ
ความจริงเสียตัดขาต่อเลย
พักก่อน เกิดอะไรขึ้น
ความสุขมันล้นทะลุออกปาก
ปืน
ไม่ไม่จริงใช่ไหมเมย์ไปร้อยหรืออะไรการหงอไม่จริงเนาะมอนเลย อะไรนะ
ตายแล้ว
โม้บอก
อ่ะไปดูไปในคลิปไป